เกือบหลับแต่กลับมาได้ ปีเตอร์เดนแมนแซงชนะคะแนนนักชกบราซิลในศึกมวยไทย RWS ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ ปีเตอร์เดนแมนได้เลิกประเดิมไฟแรกในพิกัด 177 ปอนด์กับนักชกชาวบราซิล
ต่อยมาแล้วครับอ่ะดูรูปร่างครับ
นี่ครับหน้าตาเอาเรื่องครับ
โดยยกแรกปีเตอร์นักชกท้องเหล็ก
ชูป้าย
แต่ว่าสถิติเนี่ยที่แจ้งมาเนี่ย 2 ครั้งคือการต่อยรายการไทยไฟท์นะครับ
โดนขวาตรงของดาวโมเกือบหลับไปวัดพื้นจบยกแรกสุดหล่อของเราก็แพ้ไป 10-9 นะครับ
โอ้เกือบเหนียวนิ่มครับ ต่อยตลอดเอาแล้วโอ้โดนหมัดครับปีเตอร์แม่มียุบเหมือนกัน ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเอาแล้วครับ
ยังกับผลักออกครับ หมัด
ดาวโมก็พยายามที่จะดึงเกมยาวครับเพราะว่ารู้ว่า
เหมือนกันครับถีบไปก่อนเตะซ้ายเอาหมัดซ้ายคืนได้ครับบวกหมัดกันไม่โดน
เอาละครับยกแรก โอ้ถือว่าได้บิดได้ไฟครับได้ตื่นเต้นกันเลยครับ เนี่ยดีขึ้นในช่วงท้ายๆครับของยกแรก
ยก 2 ปีเตอร์เดนแมนยังใช้หมัดแย็บซ้ายนำจิ้มหน้านักชกชาวแซมบ้าแต่ดาวโมก็ใช้การเตะตัดล่างตัดกำลังไปเรื่อยๆ
ไม่ล้มครับ ดาโมซ้ายสูงครับ ขยับไปต่อยคืนมาไม่ล้มเอาครับ
หล่นไปแล้วนะครับหมัดแบบนี้
นี่แหละครับดูปีเตอร์เลี้ยวแรงครับยังไงดีครับการยืนระยะครับซ้ายไปก่อนครับดาโม
เนี่ยก็ต้องฮะแม่ต้องระวังฮุกซ้ายด้วย
เอาครับ ยังไงครับช็อตโอ้
จนมาถึงในช่วงท้ายยกปีเตอร์เดนแมนงัดลูกศอกจามดาวโมไปถึง
เอาครับตั้งคืนแล้วศอกขวาครับเอา จังหวะนี้โดน
เอานะครับ
3 ครั้งจนคิ้วแตกผ่าน
โอ้เดินเร่งนิดเดียวเนี่ย
2 ยกเสมอกัน 19-19
แต่นั่นดาวโม่ครับ เจอศอกไปครับ ยกนี้มาติดตามกันต่อเมื่อสักครู่แล้วครับจาก11 ราวครับ
เกมดำเนินมาถึงยกตัดสินปีเตอร์ที่เหมือนจะหมดแรงแต่ยังได้ลูกหนักหาจังหวะสับศอกและเตะหนักๆจนสามารถพลิกกลับมาชนะดาวโมได้อย่างน่าประทับใจ
คะแนนยกที่ผ่านมาครับ รับหมัดรับศอก ไม่ดีแน่ครับหมัดขวา โอ้โหเลยครับเอาครับ เดินมาบ้างครับซ้ายไปขวา
พยายามจะเดินเข้าหาเอาแต่โดนหมัดครับ โดนหมัดปีเตอร์ฟันอีกทีหนึ่งเนี่ยครับมาแล้ว
เอาครับพยายามกัดฟันเลยครับซ้ายไปก่อนครับศอก
ศอกอีกทีหนึ่งครับ โอ้ปีเตอร์โดนหมัด ยังนะครับยังไม่จบครับเกมการชก นี่ครับมีเข่ามาด้วยโอ้ปีเตอร์นี่อยาก entertain ครับ entertain โอ้โหนี่ครับ โอ้เตะ
ตังคิ้วซ้ายครับของทางด้านดาวโม่แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ โอ้นี่ครับ
แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟต์แรกของปีเตอร์เดนแมนกันบ้าง พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน 1 คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ